ของพี่ทำนา ปลูกข้าว
ก็ทำนาเกลือ ขายเกลือ
เดี๋ยวหยุด
บ้านของพี่
เดี๋ยว แต่พี่ตะวันปักมึงใจเย็นเลย พี่นุ่น
เออ
มาคุยเจ้มาคุยกับน้องหน่อย การที่รับ พี่นุ่นในเล่นเกโอเคแล้วเต้นประทับใจมากแต่ว่าการเล่นมันต้องมีการร้องการรำเมื่อกี้เนี้ยเขาทำนาเกลือเขาเห็นไหมเขาปักนาเกลือเราเป็นเขาทำนาข้าวเขาปักต้นข้าวเรานี่เป็นสาวนาเกลือ เราก็ต้องร่อนเกลือด้วย
อ๋อ
ดูนะ น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือ ท่านผู้ชมครับใครอยากให้น้องนุ่นได้ใช้ต้องทำขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เริ่ม
เติ้ล
จ๋า
เห็นไหมเนี่ย
ฮะ ก็นิดเดียวพอเขาก็
ใส่ชุดสวย
ใส่ชุดเหมือนกัน นิดอันนั้นนิดเดียวเดียว
เอานิดเดียวได้ไหม
อยากดูไหมแม่อยากดูไหมแม่
ภาพพจน์เป็น
บ้านของพี่ทำนา ทำนา
อะไรนะ
ข้าวเกลือ
ลองดู น้องก็ทำนาเกลือ ได้ไหม
ท่านผู้ชมครับ มีเงิน100,000ท่านจะหาไหมครับลิเกคณะนี้ เคยเห็นไหมครับพระเอกมาบ้านของพี่นางเอกมาน้องก็ทำมีไหมฮะ อยากดูอะไรแปลกๆหาไปครับราคาโปรโมชั่นหา2งานติดราคาแค่999 บาท
เฮ้ย
มึงนี่พาพวกกูเสียหมดนะกูตั้งใจเล่นลิเกกัน
เหรอ
มึงก็มาทำ บ้านของพี่
เฮ้ย
พอแล้ว ไม่ทำแล้ว
ลำพึงพี่